ด่วนสองในแก๊งผู้การชลบุรีหนีออกนอกประเทศแล้วบิ๊กโจ๊กพูดเอง ความคืบหน้ากรณีผู้การชลบุรีล่าสุดเมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจเปิดเผยความคืบหน้ากรณีผู้บังคับการจังหวัดชลบุรีพร้อมพวกเรียกรับเงิน หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านบาทว่าในคดีนี้เมื่อ สามถึงสี่ วันก่อนทางผู้เสียหายได้เดินทางมาที่สโมสรตำรวจเพื่อแจ้งเรื่องร้องเรียนนี้ในครั้งแรกยังไม่เชื่อว่าเป็นเรื่องจริงพร้อมระบุให้ผู้เสียหายทราบว่าการแจ้งความนายตำรวจระดับสูงต้องรับผิดชอบในการกระทำหากไม่เป็นความจริงอซึ่งทางผู้ร้องเรียนก็มีหลักฐานยืนยันว่ามีการเข้าไปแจ้งความที่สภ.คูคต ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีการรับมอบเงินทางพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผู้บัญชาการตำรวจได้มีการสั่งให้ตรวจสอบซึ่งเมื่อสืบสวนสอบสวนแล้วพบว่ามีมูลความจริงพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ระบุอีกว่าในวันพรุ่งนี้วันที่ สิบแปด มิถุนายน พนักงานสอบสวนจะเดินทางไปที่ศาลเพื่อขอหมายเรียกนายตำรวจที่เกี่ยวข้องทั้งแปดนายมารับทราบข้อกล่าวหาเนื่องจากทั้งหมดได้ติดต่อมาเพื่อขอมอบตัวและมีการพูดคุยกันตลอดอยู่แล้วแต่ในส่วนของพลเรือนทั้งสองคนเจ้าหน้าที่ก็จะขอหมายจับมาดำเนินคดีแต่เบื้องต้นทราบว่าทั้งสองคนได้กระทำแบบนี้มานานและหลบหนีออกนอกประเทศไปแล้วซึ่งก็จะทำหมายแดงส่งอินเตอร์โพลตามขั้นตอนของกฎหมายเพื่อเอากลับมาดำเนินคดีในประเทศไทยซึ่งนายตำรวจทั้งหมดจะถูกแจ้งข้อหาตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นเจ้าพนักงานละเว้นการปฏิบัติโดยมิชอบและข้อหาตามมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า เป็นเจ้าพนักงานเรียกรับหรือจะรับผลประโยชน์เบื้องต้นจะเป็นสองข้อหานี้โดยมีการสอบปากคำไปแล้วบางส่วนแต่ไม่สามารถเปิดเผยได้ส่วนเรื่องเส้นทางการเงินยังไม่พบว่ามีส่วนเกี่ยวข้องผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีซึ่งยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบกับทางธนาคารแต่เบื้องต้นทราบว่าทั้งสองคนได้กระทำแบบนี้มานานและหลบหนีออกนอกประเทศไปแล้วซึ่งก็จะทำหมายแดงส่งอินเตอร์โพลตามขั้นตอนของกฎหมายเพื่อเอากลับมาดำเนินคดีในประเทศไทยซึ่งนายตำรวจทั้งหมดจะถูกแจ้งข้อหาตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นเจ้าพนักงานละเว้นการปฏิบัติโดยมิชอบและข้อหาตามมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า เป็นเจ้าพนักงานเรียกรับหรือจะรับผลประโยชน์เบื้องต้นจะเป็นสองข้อหานี้โดยมีการสอบปากคำไปแล้วบางส่วนแต่ไม่สามารถเปิดเผยได้ส่วนเรื่องเส้นทางการเงินยังไม่พบว่ามีส่วนเกี่ยวข้องผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีซึ่งยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบกับทางธนาคารพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์กล่าวอีกว่าส่วนผู้เสียหายที่เดินทางมาแจ้งร้องเรียนนั้นก็จะต้องถูกดำเนินคดีควบคู่กันไปด้วยเนื่องจากเกี่ยวพันกับเว็บพนันออนไลน์โดยจะต้องมีการไล่ตรวจสอบย้อนหลังว่าเป็นเว็บไซต์เกี่ยวข้องกับอะไรก็ต้องถูกดำเนินคดีทั้งหมดทั้งนี้สาเหตุที่กลุ่มผู้เสียหายตัดสินใจเข้าแจ้งความเพราะมาจากถูกเรียกเงินเยอะจนรับไม่ไหว และจากการตรวจสอบไม่พบว่าไม่มีใครอยู่เบื้องหลังต้องยอมรับว่าผู้เสียหายทำธุรกิจสีเทาแต่ที่ผ่านมาไม่มีปัญหาเพราะทั้งสองฝ่ายตกลงกันได้แต่ครั้งนี้การเรียกรับผลประโยชน์ถูกรีดไถอย่างหนักหนาสาหัสฝ่ายคนทำธุรกิจผิดกฎหมายรับไม่ได้ เลยตัดสินใจมาร้องเรียนส่วนใครที่เป็นหัวโจกในการคิดวิธีการพาไปตามโรงพักต่างๆนั้นเจ้าหน้าที่ทราบแล้วว่าเป็นใครแต่ไม่ขอเปิดเผยโดยมีทั้งตำรวจและพลเรือนร่วมมือกันไม่เช่นนั้นทำอะไรแบบนี้ไม่ได้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์กล่าวว่าในส่วนของทางผู้กำกับการสภ.คูคตไม่มีความกังวลอะไรเป็นการปฏิบัติตามหน้าที่เท่านั้นจึงต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายขอยืนยันว่าตนไม่มีการเป็นศัตรูกับใครแต่เมื่อทำความผิดก็ต้องถูกจับดำเนินคดีตามกฎหมายแต่ที่ต้องทำเพราะเป็นเรื่องขององค์กรทั้งนี้ตำรวจกับโจรมีเส้นบางๆกั้นไว้ถ้าเมื่อใดที่ก้าวข้ามเส้นแบ่งไปก็ต้องถูกดำเนินคดีในฐานะที่ตนเป็นผู้บังคับบัญชาตำรวจถ้าเมื่อใดพบเหตุลักษณะนี้ก็ต้องดำเนินคดีพบกี่รายก็ต้องดำเนินคดีหมดถึงเป็นพี่น้องกันก็ต้องไม่โกรธกันต้องเข้าใจคนหมู่มากกว่าสอบแสนคนถ้าช่วยลูกน้องบ้านเมืองก็ไม่สามารถพัฒนาได้ประชาชนก็จะเสื่อมศรัทธา